ในกรุงเทพมหานครเลยแล้วกันเนาะจากอาคารสูงเนี่ยมันจะมีสองเรื่อง
ค่ะ
ข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างให้ท่านประชาชนและผู้ฟังทุกท่านรับทราบกันนิดนึงเพื่อได้เตรียมตัวคือแผ่นดินไหวระยะไกลที่เกิดขึ้นในพม่าเองเนี่ยนะครับก็จะเขาเรียกอะไรมีผลกระทบต่ออาคารสูงประชาชนที่อยู่ในสูง รู้สึกได้อย่างเงี้ยคงเป็นเรื่องที่ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะครับเป็นเรื่องที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับต้องเข้าทำความเข้าใจกันนิดนึงเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะครับก็คืออาคารสูงคอนโดต่างๆที่สร้างหลังจากปี 50 มา อาคารเหล่านี้จะถูกกำหนดและบังคับไว้โดย กฎหมายควบคุมอาคารของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับให้ออกแบบดีไซน์รองรับให้ตึกมีความแข็งแรง ต้านแรงแผ่นดินไหวได้ไม่พังพูดง่ายๆคือไม่พังแต่อาจจะมีความรู้สึกได้นะครับถ้ามันรุนแรงมากรู้สึกได้เนี่ยสิ่งที่ประชาชนจะต้องทำก็คือ เพราะที่อยู่ตึกสูงเนี่ยมันวิ่งลงมาทันทีก็ลำบากนะครับจังหวะที่โยกไหวอยู่เนี่ยขอให้ท่านไปอยู่ในที่ที่ยึดหรือมีสิ่งที่ปกป้องอย่างเช่นใต้โต๊ะหรือ อะไรที่มันแข็งแรงนะฮะที่มีจะ ครอบเรียกอะไรที่ปกป้องศีรษะเราได้เพราะว่าเวลา มันรุนแรงมากอย่างที่เราเห็นในทีวีภาพข่าวหลายหลายช่องที่ สื่อมวลชนหรือว่าชาวบ้านส่งมาให้ดูเนี่ยเห็นว่า ไฟหลอดไฟแกว่งไปมานาฬิกาแกว่งไปมาหรือมูลี่สะบัดไปมาเนี่ยไอ้พวกนี้จะหล่นมากระทบเราได้รับบาดเจ็บเพราะนั้นเราต้องหาที่แข็งแรงมุดใต้โต๊ะก่อนที่อันดับแรกหลังจากมันนิ่งแล้วให้รีบลงไปสู่ข้างล่าง
ค่ะ
นะครับโดยใช้บันไดเป็นหลักนะครับอันนี้สิ่งที่ต้องฝึกกันทุกตึกเจ้าของตึกเองเนี่ยควรจะมีมาตรการเหล่านี้ ให้กับ สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในตึกเหล่านั้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำกันครับผม
ค่ะเรื่องของแผ่นดินไหวนะคะคุณสุวิทย์ครับมันเป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้ไหมคะ
โอ้ไม่ได้เลยครับว่าจะเกิดแค่การคือจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่มีครับณวันนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิ
ยังไม่มีประเทศใดอเมริกาญี่ปุ่นหรือจีน ยังไม่สามารถทำนายล่วงหน้าได้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวที่ไหนอย่างไร
อืม ค่ะ
แต่นักวิทยาศาสตร์ทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทยเราโดยเฉพาะทางของกรมทรัพยากรธรณีของเราเองเนี่ย สามารถประเมินได้ว่าพื้นที่ไหน มีความเสี่ยงมากน้อยเพียงไรต่อแผ่นดินไหวอันนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วทั้งประเทศไทยแล้วก็นานาประเทศเนี่ยกำหนดได้ว่าถ้าไปญี่ปุ่นคุณจะเจอแผ่นดินไหวขนาดนี้เท่านี้เท่านี้รุนแรงนะคุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อเราประเมินจากอะไรคะ
จะประเมินจากอะไรคือหนึ่งนะครับ มีสามด้านคือหนึ่งเราจะเก็บสถิติ การตรวจวัดแผ่นดินไหวได้ในพื้นที่นั้นๆว่าในอดีตเขาเกิดขึ้นมามากน้อยแค่ไหนขนาดรุนแรงเท่าไหร่นะครับสถิติถี่บ่อยแค่ไหนคือเรียกง่ายว่าเพื่อดูพฤติกรรมของเขาว่าเขามีนิสัยอย่างไรเป็นเด็กดื้อเด็กซนเด็ก
ค่ะ
นิ่งเด็กอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะสำหรับพื้นที่นั้นๆอันที่สองเราจะดูว่า
อืม
รอยเลื่อนมีพลัง ที่อยู่บริเวณพื้นที่นั้น มีความสามารถ จะเป็น ตัวที่ก่อให้เกิดลูกใหญ่ นะครับหรือลูกเล็ก
ค่ะ
แล้วรอบการเกิดเขาเกิดขึ้นกี่ปีนะครับประการที่สามเราจะดูเรื่องของสภาพธรณีวิทยาในพื้นที่นั้นเป็นหินหรือเป็นดิน ถ้าเป็นดินก็จะมีก็จะก่อให้เกิดความสามารถในการขยายคลื่นแผ่นดินไหวได้อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยประมาณ3เท่านะครับเปรียบเทียบกับแผ่นดินไหววิ่งมาในพื้นดินแข็งนะครับหรือพื้นหินแข็งครับผม
อืม อืมค่ะค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราใช้กัน
แล้วพอเราเก็บสถิติแล้วเนี่ยตอนนี้เราจากเท่าที่เก็บ สถิติ มีการประเมินไหมอย่างประเทศไทยเนี่ยค่ะ ว่าจะมีพื้นที่เสี่ยงตรงไหนที่เสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวคะ
ประเทศไทยเรานะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนก็ถ้าเปรียบเทียบกับมาตรฐานของโลกเรื่องของภัยแผ่นดินไหวเนี่ยอย่างรอยเลื่อนสกายในพม่าเองตรงพื้นเมืองสกายหรือเมืองมันดาเลของพม่าเองอะไรพูดง่ายๆคือตรงเนี้ยจะมีความเสี่ยงสูงนะครับ ให้คะแนนเต็ม4เต็ม4นะให้เต็ม4เลย บ้านเรามีความเสี่ยงระดับปานกลาง
ค่ะ
ประมาณ 2.5 ความเสี่ยงเมื่อเปรียบเทียบกับ4นะครับซึ่ง 2.5 เนี่ยหรือเกือบ3เนี่ยนะฮะอยู่แถวภาคเหนือในประเทศไทยเรา10 จังหวัดเลยภาคเหนือเราจะมีเสี่ยงระดับอยู่ที่เปรียบเทียบกับพม่าเมื่อกี้4แต้มเต็มใช่ไหมครับแถวบ้านเราก็ทางภาคเหนือเองประมาณ
อืม
2.5 ความเสี่ยง 2.5 ถึง 3 ประมาณนี้คือเสี่ยงปานกลาง
ค่ะ
นะครับนี่คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ